สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนากันราศีกันนะครับในส่วนของที่เป็นความรักเนาะให้ผลในช่วงของเดือนเมษายน 2565 นะครับการทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับอย่าเอาไปตัดสินใจที่เป็นประเด็นสำคัญในชีวิตคู่เนาะ แล้วก็ฝากกด like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด like เพจนะครับชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับแล้วก็ ถ้าดูในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรักก็จะอยู่อีก playlist หนึ่งนะครับในส่วนของอันนี้ก็จะเป็น playlist ที่เป็นของความรักโดยทำให้แยกนี้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝากติดตามดวงทั้งดวงรายสัปดาห์ด้วยนะครับว่าจะยังไงเนาะซึ่งขอว่าทำเป็นพรุ่งนี้นะ ก็วันนี้แหละแต่ว่าตอนนี้เที่ยงคืน <laughs> อัดอยู่ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับพอดีว่าติดภารกิจครับวันนี้ก็เลย มาทำให้วิดีโอให้ช้านิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ทิ้งช่องไปไหนแน่นอนนะครับอย่างที่บอกนะครับก็จะพยายามอัพ ให้พยายามให้ มีลง YouTube อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ฝากบล็อกนะครับซึ่งโดคาดว่าน่าจะประมาณช่วง ต่อเข้าเดือนเมษายนนะครับน่าจะได้ตัดต่ออะไรเสร็จนู่นนั่นนี่เรียบร้อยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามด้วยครับทุกช่องทางนะครับ ทีนี้ ในส่วนความรักของชาวกันเนาะมาดูนิดนึงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ยังไม่ได้สับออราเคิลเนาะ แต่ว่าพอดีว่าเมื่อกี้มีสายเข้าไงก็เลยยังไม่ได้สับนะครับ ในส่วนของที่เป็น คนมีคู่นะครับหรือคนที่เพิ่งมีกรณีกันหมาดๆเนาะขอให้มาดูครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังเป็นของเซตคนโสดหมดเลยนะครับ มาดูรวมกันตรงนี้นะ ขอดูพลังงานหน่อย เดือนนี้นะชาวกัน โดยมีความรู้สึกว่าค่อนข้าง หนักหน่วงเหมือนกันนะในความสัมพันธ์ จริงๆถามว่าหนักทุกราศีแหละแต่ว่า โดไม่แน่ใจว่า ตอนนี้เกิดสภาวะอะไรของชาวกันเนาะ ก็ พูดตรงๆมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน จะอยู่ก็ยากจะไปก็ยาก มันมีเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับ ใจหนึ่งก็อยากเป็นอิสระเหลือเกิน นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ก่อนนะ ในช่วงเดือนมีนามันเหมือนความอึดอัดในบางอย่างเนาะ ในความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวแฟนของชาวกันเอง หรือชาวกันเองก็ได้นะครับ แล้วมันมีในเรื่องของความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น มันเหมือนกับว่าพยายามเอาใจแหละ แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่รับเลย ไม่รับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งมันทำให้ อาจจะเป็นตัวชาวกันเองอะที่ค่อนข้างเครียด จนบางทีก็เริ่มมีอารมณ์ คือไม้อ่อน ก็ยากแล้ว ก็ไม่คุยไง ก็เลยต้องไม้แข็งบ้างล่ะ มันก็เลย มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งติด กล้าพูดเลยว่าติด อารมณ์ติด อารมณ์ศิลปินแน่นอนนะครับ มีความเกเรด้วย มาประกบ2ใบอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ ในบางคู่บางกรณีก็ต้องบอกว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบไปแล้วไม่ไปรับ กับชาวเมษ นะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอยู่นะครับ หรือในอีกกรณีอันนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลเนาะ ที่บางทีอาจจะมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะอยู่กับชาวกันเท่าไหร่ คือรักอิสระมากครับ ไม่อยากให้ใครมาควบคุม ก็ต้องบอกแบบนี้เลย มันเหมือนกับว่าอยากกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะ ความรู้สึกอะอยากกลับมาสดใสเหมือนเดิม อยากเติมความหวาน อยาก มีเขาเรียกว่าอะไร มีช่วงเวลาดีๆ หวานๆ มันมี ยังมีอยู่ แต่ มันมีความรู้สึกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะไม่รับละ หรือในกรณีที่มีปัญหาหนักๆเลยคือ คนเก่า คนเก่าๆ หรือความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะ ไม่รู้กรณีไหนเนาะ ลองไปนี่ชั่งใจกันดู ลองไปตัดสินใจกันดู หรือลองไปสังเกตกันดู โดยมีความรู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ในฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะที่ค่อนข้างที่จะ ด้วยความที่เขามีเสน่ห์เนาะ หรือบางทีแฟนของชาวกันเนี่ยกำลังเริ่มมองแล้วว่า มีคนอื่นที่ดีกว่านี้ไหม มีนะครับ มีการมอง โดยภาพรวมของเดือนนี้มันก็เลยเป็นลักษณะของการที่ว่าหนึ่งฮิลตัวเองอะเหมือนอยู่ได้โดยที่ฉันไม่เป็นไร The Star ขึ้นมา มันเป็นเหมือนกับว่า โอเค ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่เป็นไร คุณอยากหวานเหรอ หวานได้ หวานตาม คล้อยตาม แต่ในความหวาน คล้อยตามนะ ในอีกกรณีหนึ่งมันเป็นลักษณะของการคาดหวังว่า น่าจะมีการทำอะไรให้กับชาวกันนะแล้ว ไม่ได้ พูดแล้วรายละเอียดหลายๆอย่างทุกอย่างใส่ ครบแบบ full option เลย แต่ไม่เอาอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ อยากได้ดีไปกว่านี้ หรือคุณสามารถทำให้มันดีกว่านี้ได้ คุณสามารถทำให้มัน work กว่านี้ได้ ในบางคู่ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกับเป็นความน้อยใจเนาะ ที่บางที แฟนทำให้เยอะแยะเยอะแยะมากมายเลย แต่ไม่เอา ไม่ work ไม่ถึงใจ พอต่อเข้ากลางเดือน น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ คือคบกันแหละ คบกันและยังไปต่อด้วยกันคือมีชาวมีนแล้วก็ชาววันจันทร์ได้ด้วยนะครับ ลักษณะมันเหมือนกับว่าอาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ไปรับรู้อะไรบางอย่างเขา ในความสัมพันธ์ ซึ่ง เขาก็คงอยากจะ มันมีทั้งเสียงดีและไม่ดีนะ อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆในบางคู่บางกรณีมันเหมือนกับว่าโอเค มันไม่อยากสร้างความอึดอัดให้กันและกันมันเลยมีความรู้สึกว่าโอเคงั้น จะทำให้ดีขึ้น จะทำให้ดีขึ้น มี Wheel of Fortune ขึ้นมาบางคู่บางกรณีมันมีในเรื่องของการตั้งครรภ์ อาจจะบางคู่ซึ่งน้อยกว่าหรือบางคู่มันเป็นการที่แบบโอเคเดี๋ยวปรับให้ เดี๋ยวปรับให้ แต่ ปรับไม่สำเร็จครับเพราะอะไร คล้ายๆกับชาวสิงห์นิดหนึ่ง คือโดว่าโดสลับดีแล้วอะแต่ทำไมไพ่จบมันมาเหมือนกันเลย10ดาบกับ4ดาบ น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ ไม่นี่เลย ไม่โอเคเลยกับการปรับตัว เข้าหาการทำอะไรเอาใจนู่นนั่นนี่ไม่เอาแล้ว ในบางคู่บางกรณีก็ต้องบอกว่ามันมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามแต่ถ้ามันแทรกเข้ามาปั๊บ ห่างยาวอะครับบอกเลยห่างยาวๆเลย อยากจะทำให้ดีขึ้นแต่ บาง ชาวกันก็มีความรู้สึกว่าฉันไม่หลอกตัวเองนะ ชาวกันไม่หลอกตัวเอง ยังไงก็เจ็บ แล้วบางทีไปรับรู้อะไรบางอย่างของแฟนมาด้วย ซึ่งมันทำให้ชาวกันอะค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงในความสัมพันธ์ก็คือไม่เอาละไม่ไปต่อ นะครับ ทำไมโดถึงบอกว่าไม่ไปต่อเลยมาดูไพ่ของแฟนชาววันจันทร์ชาวกันนะว่าเป็นยังไง Two of Swords มันมีในเรื่องของการสื่อสารที่ไม่เข้าแก็บกันเลยอ่ะ ไม่เข้าแก็บ ไม่โอเค อันนี้อาจจะมาช่วงต้นเดือนซึ่งบางทีอ่ะ พูดแล้วรายละเอียดแล้วทุกอย่างแล้วแต่ ทำไมมันยังพูดไม่ตรงกับใจตัวเองล่ะ หรือยังแฟนชาวกันยังพูดอะไรบางอย่างในสิ่งที่ 1ทำเจ็บช้ำน้ำใจได้ 2คือพูดกับสิ่งที่พูดกับสิ่งที่คิดไม่เหมือนกัน ต้องบอกแบบนี้เลย มันก็เลยมีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นแต่แทนที่มันจะดีขึ้นมันกลายเป็น ในบางคู่บางกรณีนะเป็นแบบนี้ พอต่อเข้ากลางเดือน ซึ่งแฟนชาวอาจจะเป็น ก็เป็นแฟนชาวกันเนาะ ในช่วงกลางเดือนเนาะถามว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะเกิดช่วงกลางเดือนก็ได้นะครับเป็นไพ่ดาบอ้อลืมไปว่าเป็นไพ่ดาบ2ใบเลย นะครับขออภัยด้วยนะครับลืมมอง ดึกแล้วเริ่มมึน ก็ เนี่ยครับ เริ่มหาเรื่องทะเลาะ บางทีมีเรื่องของ อีกความสัมพันธ์หนึ่งด้วย หรือเบาหน่อยคือเขาอาจจะมีภาระเยอะ ภาวะจิตใจเขาก็ไม่ค่อยพร้อม สภาพจิตใจไม่โอเค คุณยิ่งมาปรับตัวเอาตอนเนี้ย มันเหมือนเขาไม่รับอ่ะเขาแบงค์ไปเลยเขาชัตดาวน์กับชาวกันไปเลย ชาวธาตุลมกุมเมถุนตุล นะครับสองใบนี้มันเป็นลักษณะของการที่ว่า เขา สภาพจิตใจเขาไม่พร้อมจะฟังชาวกันแล้วอะครับคือมันเหมือนกับว่าก็ปรับตัวก็เหมือนเดิมอะ คือบางทีอยากจะฮีลใจกันอยากจะปรับความเข้าใจกัน หรือบางที รับสารมานะแต่บางทีมันมีความรู้สึกว่า พอเป็นรายละเอียดที่ เรื่องเล็กๆน้อยๆคำพูดบางอย่างการสื่อสารอะไรบางอย่างพอสื่อสารไปหาชาวกัน แล้วมันมีความรู้สึกว่า เคมีมันไม่ตรงกับเขาอะ ซึ่งในบางคู่บางกรณีก็ต้องบอกว่า โดมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยอาจจะมีในเรื่องของคนที่เขาปกปิดปิดบังอยู่ โดให้น้ำหนักที่แฟนชาวกันก่อนนะ ถึงไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้แต่ว่าอันเนี้ยโดให้น้ำหนักที่แฟนของชาวกันว่าเขาอาจจะมีความสัมพันธ์หนึ่งที่เขารอเขาอยู่แล้วบางทีอ่ะมันการเป็นการเหมือนกับหาเรื่องชวนทะเลาะเพื่อที่ว่าเขาจะได้หลวมตัวเพื่อที่ว่าเขาจะขอไปอยู่กับอีกความสัมพันธ์หนึ่ง ก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกันซึ่งถามว่าชาวกันน่ะไม่ได้คาดหวังแล้วนะ ชาวกันไม่คาดหวังคุณจะอยู่คุณจะไปแล้วแต่เลย เพราะมันมีความรู้สึกมันเจ็บปวดทางความรู้สึกกันเยอะเหลือเกิน ในช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือน ถามว่าทำไมโดถึงต้องอ่านแบบนี้เพราะแฟนคนวันไพ่ใบต่อมาของแฟนคนวัน แฟนของชาวกันนะครับคือไพ่เด็ก มาพร้อม10ดาบเลย ภาพรวมประมวลในความสัมพันธ์นะ มันเป็นลักษณะของการที่ ไปต่อกันยากอะ คือถ้าจะไปต่อมันเหมือนกับว่าต้องถอดออกมาทีละดาบทีละดาบทีละดาบอะ ของชาวสิงห์เนี่ยเป็นลักษณะของการที่ว่า โอเค อ่ะ ขยายออกมา10ดาบคืออะไรรู้ปะ ภาพรวมของทั้งเดือนนี้คืออะไรรู้ปะ โอเคบางคู่ใช่ อย่างที่โดบอกเนาะถอดออกมาทีละดาบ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  ฮิวทีละแผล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  แต่ถามว่าไปต่อกันไหมบางคู่ไปต่อกันด้วยผลประโยชน์ บางคู่ไม่ไปต่อเพราะว่าเลือกความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามา บางคู่ไปต่อก็จริง โดติดไว้อย่างหนึ่งนะ มีความหวานไว้ให้หน่อย มันยังติดใจมันยังมีความหวานหรือเป็นการขอความหวานเล็กๆน้อยๆบ้าง อารมณ์เหมือน ดาบอาบยาพิษอ่ะ เดือนเนี้ย บอกเลย น่าจะเป็นกรณีที่ว่า ขออีกใบ คือมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่มันหนักอึ้งอยู่แล้วแล้ว ถ้าไปต่อกันก็คือเป็นลักษณะโอ้ ไพ่ดาบอีกแล้ว แรงมากแม่ คือไปต่อในลักษณะที่ บอกแล้วครับดาบอาบยาพิษอะบอกเลย ค่อยๆกัดกินค่อยๆทีละแผลทีละแผลทีละแผล ให้กับชาวกัน ยิ่งถ้าแฟนชาวกันเป็นผู้หญิงหรือคนที่ลักษณะ acting เป็นผู้หญิงนะ ผลประโยชน์อ่ะมันก็คงมีละหนึ่ง อีกความรู้สึกหนึ่งคือมันเป็นแบบดาบอาบยาพิษที่แบบ ค่อยๆถอดออกมา ค่อยๆถอดออกมา แต่ความจมอ่ะมันอยู่ที่ชาวกัน เพราะไพ่ดาบอ่ะใบสรุปกับใบ อันเนี้ยมันไปขึ้นอยู่ที่ชาวกันไง แฟนของ ชาวกันน่ะ เป็นลักษณะของการที่ว่าบางทีอ่ะ มันเป็นเรื่องของการปรับตัวในคู่ที่เบาๆและ passion มันลด แต่ สิ่งที่ชาวกันโดนคือเหมือนโดนแบบโดนอาบยาพิษเต็มๆเลย ซึ่งโดไม่มั่นใจว่าไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะ แต่ เมนหลักเนี่ยของ3ใบของอันเนี้ยโดให้ที่แฟนชาววัน ชาวกันนะ ชอบติดเนี่ยพอดีว่าก่อนหน้านี้ดูแต่ คนเกิด7วัน อย่างที่โดบอกเนาะการพูดคุยกันอ่ะมันน่าจะ passion มันลดเพราะ นะ คนคนนี้น่าจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้บอก แล้วบางทีมันเป็น หรือในอีกกรณีนึงคือมันเป็นในเรื่องของคำพูดที่บางทีมันทิ่มแทงเรื่อยๆ แทงเรื่อยๆแทงชาวกันเรื่อยๆจนบางทีอ่ะชาวกันก็มีความรู้สึกว่า งั้นไม่ไปต่อได้ไหม ไม่ไหวแล้ว คุณทำให้มัน passion มันลด โดยที่ คุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจฉันไม่รู้แหละเพราะฉันก็พยายามฟื้นฟูฉันพยายามเอาใจนะแต่มันเหมือนกับว่า passion มันลดไปแล้ว มันน่าจะโดนทัดหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้ passion มันลดลงแล้วมันทำให้ มันเหลือแค่เรื่องผลประโยชน์ละหนึ่งสองคือ โอ้ยมันทั้งดาบทั้งอะไรอย่างเงี้ยภาวะทางอารมณ์อะเนาะ บางคู่ถึงขนาดว่าต้องทบทวนในความสัมพันธ์ว่าอยากไปต่อหรือไม่ไปต่อ ก็ต้องบอกแบบนี้นะอ่ะทีนี้ในส่วนของคนโสดคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง โสดสนิทดูมีความรู้สึกว่า มีคนอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ แต่คุณไม่เอาเพราะคุณไม่พร้อม มีคนอยากเข้ามาจีบนะหรืออยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้แต่คุณไม่พร้อมด้วยทุกประการ อยากเข้ามาก็มาแบบอึดอัดอะ อยากเข้ามาบางทีเหมือนมาอยากมารับผิดชอบอยากมานู่นนั่นนี่เนาะแต่หนึ่ง ตัวเองก็ยังไม่ฟื้นดีไง แล้วคุณเข้ามาบางทีอะยิ่งฉันไปรับรู้ไปเห็นอะไรมา ฉันก็ยิ่งเจ็บ ฉันก็เลยไม่เอา ยิ่งคนเก่าๆถ้ายิ่งโสดแล้วมีคนเก่าเนี่ยโดมีความรู้สึกว่าเข้ามาแหละเข้ามานะแต่มันเหมือน ค่อยๆต้องดึงเหมือนต้องมาซ่อมแผลให้ชาวกันเพิ่มอ่ะเอาง่ายๆเลยคือถ้าอยากกลับมาได้มาได้นะแต่ต้องมาซ่อมแผลให้ชาวกันด้วย เพราะแผลชาวกันรอบนี้น่าจะ พรุน <laughs> โดนเสียบจนไม่รู้จะอะไรแล้ว แล้วบางทีนะ ระหว่างที่มาซ่อมแผลบางทีอาจจะต้องทนรับในเรื่องของภาวะทางอารมณ์ของชาวกันด้วยเพราะ ชาวกันตอนนี้เหมือนสภาพจิตใจคือเหมือนจะดีขึ้น แต่ ไปแล้วอ่ะ พอเขาบอกเพราะ อ่านจากหน้าไพ่แล้วลึกๆคือคุณไม่ได้พร้อมนะ ถ้าคุณมาคุณต้องให้เวลาคุณต้องแบบ ใช้ความอดทนกับฉันนิดนึงอ่ะประมาณนั้นเลย ทนได้ไหมล่ะทนไม่ได้ก็บายบาย โสดที่เพิ่งมีคนคุยนะ ไม่ถึง 3-6 เดือนนะ ความหวานมี อิ่มหมีพีมันอะบางช่วง อาจจะเป็นช่วงแรกๆด้วยซ้ำของต้นเดือนแต่พอเข้ากลางเดือนกับปลายเดือนมันมีความรู้สึกว่า ไม่แล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่สามารถแล้วจะไปต่อหรือไม่ไปต่อก็แล้วแต่ไม่สามารถอีกต่อไป ไม่ไหวเหนื่อย อึดอัด ทุกข์ใจลำบากใจ เป็นทรงนี้ได้เหมือนกัน มาดูไพ่ออราเคิลนะครับอยากบอกอะไรนะครับสำหรับชาวกันทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ ใบแรก Keep your dream alive คนโสดก่อนคนโสด อยากให้คุณกลับมามีศรัทธาในบางเรื่องเนาะ ในเรื่องของความรัก อาจจะเจอเรื่องอะไรที่มันโหดร้ายมาก็ตาม ไม่ว่าจะดีหรือไม่ก็ตามนะ กลับมามีความหวังกับมันให้ได้แค่นั้นเลยครับ คนมีคู่ หนักแน่นเนาะ คริสตัลเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของคล้ายๆกับ เหรียญไพ่เหรียญนั่นแหละ โดยก็มีความรู้สึกว่าอาจจะต้องกลับมาหนักแน่นกันนิดนึงเพราะมันมีในเรื่องของความเปราะบางเปราะบางเปราะบางในบางคู่นะครับก็ต้องบอกแบบนี้เลย กลับมาหนักแน่นกลับมาสดใสกันเหมือนเดิม Ideal course of action ดูคนให้ดูที่การกระทำครับทั้งคนโสดและคนมีคู่ บางคนมันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่อาจจะต้องเยียวยาจิตใจถามว่าต้องใช้เวลาไหมใช่ครับ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ยังไงก็ต้องใช้เวลา คนโสดอาจจะใช้เวลาในการศึกษาดูใจใครสักคนนานๆเนาะ ว่าคุณสามารถปิดปากแผลหรือบางทีฝังแผลฉันไปเลย ฮิวแผลฉันได้จริงๆคนมีคู่นี่ก็ต้องบอกว่า ไม่ไหวก็อย่าไปเลย โดไม่จัดนะ โดไม่ใช่ไม่จัด โดมีความรู้สึกว่า ถ้าไม่ไหวก็เอาตัวออกมาไหม ถ้าปลายทางอ่ะมัน ไปต่อด้วยกันได้ยาก อ่ะคุยกันก่อนแล้วกัน อันนี้อาจจะผิดในมุมของ หมอดูเนาะหมอดูจะต้องให้ข้อมูลอย่างเดียว ไม่สามารถจัดให้ได้ตรงๆนะครับ ยิ่งเป็นการทำนายโดยกว้างด้วย คุณอาจจะต้องทบทวนกันเองในความสัมพันธ์นะครับ ว่าคุณอยากไปต่อหรือไม่ไปต่อ เท่านั้นเลยครับ แต่ต้องใช้เวลาแน่นอน Amplify your positive emotion อันนี้ถ้าคนโสดและคนมีคู่เลยนะ ด้วยความที่ว่าอาจจะมีภาระหรืออะไรหลายๆอย่างรัดตัวเนาะ แล้วความอึดอัดในความสัมพันธ์ทั้งชีวิตทั้งคนโสดและมีคนมีคู่นะ โดยมีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะอาจจะต้องแบบกลับมาฟื้นฟูตัวเอง เดือนหน้าจริงอยู่มันอาจจะไม่ใช่เดือนของคุณ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ แต่อย่าลืมที่จะ ให้คุณค่าตัวเอง มันเหมือนกับการให้คุณค่าตัวเองมันไม่ค่อยมีอ่ะ มันหายไป มันพร่องไป แล้วมันมีความรู้สึกว่า ก่อนที่จะกลับมาเติมความหวานให้กันและกันอะความหวานให้ตัวเอง ความรู้สึกดีๆที่ให้ตัวเองมันหายไป เพราะฉะนั้นกลับมาเติมให้ตัวเองนะครับ Make a decision ใบนี้ค่อนข้างชัดเลย ทั้งคนโสดและคนมีคู่คือตัดสินใจนะ เดือนหน้ายังไงก็เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจแน่ๆ บางคนจะไปต่อ ไม่ไปต่อ แต่ไปต่อแบบไหนคุณต้องรับผลให้ได้นะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ มันมีในเรื่องของ เนาะ มีทั้งมุมสว่าง เรียบง่าย คือบางอย่างเราก็เปลี่ยนให้เขาไม่ได้หรอก แต่ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่กับเขา คุณก็ต้องยอมรับในความเรียบง่ายของเขา และบางคู่บางกรณีก็ต้องรับความไม่ซื่อของเขาให้ได้ด้วย หรือในบางคู่บางกรณีรับในนิสัยบางอย่างที่มันดูมีความรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเฉยๆชาๆเซ็งๆกันไป แต่ในบางคู่บางกรณีอะ เลือกนะ เลือกมาอยู่กับตัวเอง พร้อมแล้วค่อยเลือกใหม่ เลือกความสัมพันธ์ใหม่ๆ แค่นั้นเลยครับ สำหรับคนโสด ไม่ต้องรีบ บางทีสิ่งที่คุณเลือกไปอาจจะเป็นความสวยงามแค่เปลือกก็ได้ ความสวยงามที่แท้จริงกับความสวยงามที่เปลือก ช่วงนี้เซนส์คุณอาจจะไม่ดี อาจจะด้วยสภาพจิตใจเนาะ และสิ่งที่คุณต้องทำอาจจะด้วยภาระ ที่คุณต้องได้รับ หรือคุณต้องแบกรับอยู่ตลอดเวลา แค่นั้นเลยครับ ขอให้ชาวกันย์มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ไปเจอความรักที่ดี เจอในเรื่องของการงานที่ดี โอกาสที่ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ